ตอนแรกปวดเข่าก่อนครับอาจจะเป็นไปได้ว่าเราอายุมากและเราใช้งานมันมาก อีกอาการที่เลวร้ายที่สุดก็คืออาการปวดต้นคอนะครับแหงนหน้าไม่ได้เลยครับคือถ้าแหงนหน้าปุ๊บเนี่ยอาการชาจะชาลงแขนทางด้านขวา
อืม
ก็ไปที่โรงพยาบาลคุณหมอเขาก็จับเอ็กซเรย์ดูนะ
อืม
ค่ะ
ครับแล้วให้ให้ดูภาพว่าหมอนรองกระดูกตรงต้นคอมันเสื่อม
ครับ
จับใส่ปลอกคอเวลาไปทำงาน
อุ้ย ตอนนั้นคงเจ็บมากเลยใช่ไหมคะ
ก็ต้องใส่ปลอกคอไป
ต้องใส่ปลอกคอเวลาขับรถก็ต้องใส่ปลอกคอครับ
ตอนนั้นเป็นอาการเจ็บแล้วใช่ไหม
เป็นเจ็บแล้วครับ
ค่ะมันค่อยๆพัฒนาการมาจนถึงจุดที่รุนแรงเนี่ยประมาณเวลาเท่าไหร่
ใช่ สามเดือนครับคุณหมอเข่านี่เวลาเดินนี่ขยอกขยักเลยครับก็มีอาการปวดทรมานครับ
และอยู่ในสภาพที่ไม่ปกตินานแค่ไหน
ใช่ครับ อ่าเป็นปีครับประมาณปีปีเศษๆครับ
โอ้โห
แล้วแล้วทำงานทำการยังไงฮะ
คือผมเป็นคนกลัวหมอครับกลัวเข็มฉีดยามาตั้งแต่เด็กๆเขามาฉีดวัคซีนที่โรงเรียนนี่ผมหนีได้ผมหนีเลยครับ
แล้วแล้วท่านวินิจฉัยต่อไหมครับว่าจะต้องใส่ไอ้ปลอกคออย่างเงี้ยนานแค่ไหน
คุณหมอบอกว่าก็คงจะต้องใส่ไปเรื่อยๆครับมีทางเดียวคือต้องคอยประคับประคอง
ไม่ให้เกิดการกระเทือน
ไม่ให้เกิดการกระเทือนรู้สึกคุณต้นกำลังสัมภาษณ์แขกรับเชิญในรายการแต่ก่อนที่ผมจะจะตัดสินใจมาลองนี่นะครับเข้าไป
เอ่อ
search ใน
ใน
ในเน็ตด้วยนะ
Google
อ่าเพราะเรามีเรามีรายละเอียดให้อ่า
ครับแล้วก็ ครับครับก็เลยแวะมาที่ที่ตึกเอสพลานาดครับ
อ่าฮะ
อ๋อ
ก็
นะครับที่ผมทานไปนะครับผมผมมีความรู้สึกว่าอาการผมดีขึ้นปลอกคอไม่ได้ใส่แล้วครับ
อ่าฮะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าเคยเป็นนักขี่จักรยานนะครับแล้วก็ตอนหลังต้องต้องทิ้งไปแต่ตอนนี้ผมกลับมาขี่จักรยานได้เหมือนเดิม
อ่า ได้คุณภาพชีวิตอันเดิม
ได้คุณภาพชีวิตกลับมาเกินร้อยครับ
ครับ
ผมคิดว่าผมแข็งแรงมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับ